เอาสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้กำลังรับชมช่องบ้านไอตะวันนะครับ อ่ะ มื้อนี้ก็ตอนบ่ายๆนะครับบ่าย2โมงกว่าละมั้งนะครับผมอยู่คอกงัวผมเองนะครับอยู่บ้านจานหมู่6ตำบลทับใหญ่ อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็อ่ะพอดีนะครับมีพ่อแม่พี่น้องนะครับผู้ที่ สนใจนะครับเกี่ยวกับการเลี้ยงงัวนะครับเพิ่นแวะเข้ามาคุยนำนะครับเพิ่นสอบถามเกี่ยวกับว่าผมเลี้ยงงัวมาจักปีกันจังซี่นะครับเพิ่นเขาเบิ่งงัวนะครับ เพิ่นก็เลยถามว่า <laughs> เป็นจังได๋คือเลี้ยงมาได้จังได๋จังซี่เนาะครับเฮ็ดจังไดเนาะครับจังพออยู่ได้ว่าซั่นต่อไปพอเลี้ยงงัวเพิ่นว่าเห็นบางคนก็เขามาเลี้ยงก็ 2-3 ปีก็บ่ไหวแล้วเนาะครับก็เลิกเลี้ยงเนาะครับมันบ่อันนี้จังซั่นจังซี่เนาะครับเพิ่นว่ามีเทคนิคอีหยังที่คือพออยู่ได้เนาะครับหรือว่าเห็นหลายๆฟาร์มเนาะครับหลายๆคอกหลายๆ ไอ้ บ้านเนาะครับที่เพิ่นเลี้ยงอยู่ได้แล้วก็ เลี้ยงมาตลอดเลยเนาะครับ30-40 ปีจังซั่นจังซี่เนาะครับเพิ่นเฮ็ดจังไดเพิ่นจังค่อยอยู่ได้เนาะครับ ซึ่งเทคนิคไอ้การอิหยังล่ะการเลี้ยงงัวนี่มันก็ สิว่า ง่ายก็ง่ายเนาะครับสิว่ายากก็ยากเด้เนาะครับเพราะว่า มันก็ <laughs> หลากหลายแนวเนาะครับเนาะเพราะว่าบางคนคือว่านั่นล่ะเขามาเลี้ยงแล้วก็อาจจะ มาถือ ช่วงที่มัน <laughs> คือจัง 2-3 ปีว่างหันเนาะครับเขามาช่วงแพงเนาะครับแล้วบัด มาเจองัวมันหลายไอ้เป็นฟองสบู่แตกเนาะครับมันก็ราคามันก็ตกแล้วก็ยิ่งเลี้ยงก็แฮงว่าเขามาให้ราคาต่ำลงต่ำลงก็ ใจออกเนาะครับก็ถอดใจเนี่ยคือว่าเขามาผิดช่วงเนาะครับ ซึ่งเขามาช่วงมันบูมเนาะครับเขามามันบูมซึ่งคนเอาแตกไอ้มาอยู่บ้านเนาะครับช่วงโควิดเนาะครับมันก็ธรรมดาเนาะครับคนบ่มีแนวเฮ็ดก็มาหาซื้องัวหลายมันก็เลยกลายเป็นว่า ญาติกันซื้อว่าซั่นต่อไปช่วงปี636อันนี้63 64เนี่ยเนาะครับเนาะ มา65 66นี่ก็ เทขายกันเนาะครับก็ขาดทุนนี้กลับกรุงเทพแซวเลยเนาะครับเนาะ ก็เอามันก็เลยกลายเป็นว่าอยู่บ่ได้เนาะครับพวกเลี้ยงงัวนี่มันก็เลย ช่วงนี้ก็ผู้ใดถือไว้อยู่ก็ขาดทุนคือว่านั่นล่ะจังผมอยู่นี่ก็โอ้ มีแต่ตัวถึกๆเนาะครับพูดเขามาให้ราคามันก็มีแต่บัก คือว่าละ3ตัวร้อยเพิ่นว่า <laughs> ซ้ำคำผู้เฒ่าว่าซุมื้อนี้งัว3ตัวร้อยเลยเนาะครับเนาะเอาเนาะครับสำหรับผู้ที่เขาเบิ่งใหม่นะครับนิดๆน้อยๆนะครับฝากกดติดตามนำแน่นิดนึงนะครับเป็นกำลังใจคือเพื่อคลิปนะครับเนาะ เอาเนาะครับเข้าเรื่องกันเลยนะครับสำหรับการเลี้ยงงัวเนาะครับที่ ให้มันตลอดรอดฟังให้มันรอดไปได้เนาะครับก็คือว่านั่นแหละเนาะครับคือเฮาก่อนเฮาสิเข้ามาเลี้ยงเนาะครับเฮาก็ต้องศึกษาเบิ่งดีๆก่อนซุมื้อนี้มันก็ หลายช่องทางแฮงเนาะครับบ่คือสมัยแต่กี้นี่ <laughs> ต้องถามผู้เฒ่าถามหยังหรือว่าต้องไปซื้อหนังสือมาอ่านเนาะครับเนาะมันก็ ซุมื้อนี้เฮาค้นในโลกไอ้นี่เบิ่งใน YouTube เบิ่งนำ เพจนั่นเพจนี่เกี่ยวกับเขาเลี้ยงงัวเนาะครับก็กดเข้าไปมันก็สิเด้งขึ้นมาเลยนะซุมื้อนี้มันอยู่นำมือเฮาเลยเนาะครับโทรศัพท์นั่นเติมเงินแล้วก็ <laughs> เข้าไปเบิ่งเนาะสำหรับคนรุ่นใหม่นี่แฮ่งค้นหาง่ายเก่งก่อนผมอีกเนาะครับเนาะคนเข้าไปเบิ่งใน YouTube อิหยังก็ Google อิหยังก็ได้เนาะครับเนาะ การเลี้ยงงัวเนาะครับแล้วก็ไปศึกษาเบิ่งนะครับว่าสายพันธุ์ใดที่เฮา เป็นตาเลี้ยงได้ถืกใจเฮาเบิ่งข้อดีข้อเสียของเขาเนาะครับเพราะงัวทุกสายพันธุ์มันสิมีข้อดีข้อเสียเนาะครับเนาะ แล้วก็ไปหาซื้อนะครับไปหาซื้อแล้วก็แต่ว่าคือว่าอีกอย่างนึงคือเบิ่งพื้นที่เจ้าของนำเนาะครับ เบิ่งสายพันธุ์แล้วเบิ่งพื้นที่เจ้าของเนาะครับเฮาสิเลี้ยงแบบใดได้แบบขังคอกเนาะครับ หรือว่าแบบไร่ทุ่งเนาะครับเฮามีคนเลี้ยงให้หรือว่าเฮาสิเลี้ยงเองเฮามีพื้นที่แบบ หลายไร่จังซี่มันก็สามารถเฮ็ดแบบ ปล่อยแปลงปล่อยหยังก็ได้นะครับตัวนี้ก็คือการ เริ่มต้นนะครับว่าเฮาสิ ซื้องัวแบบใดนะครับหรือว่าสิเลี้ยงแบบใดนะครับนี่ตัวนี้ก็คือการอันนี้ นะครับทุกคนก็ คือสิบ่ยากปานใดเนาะครับในการไปค้นหาเนาะครับเนาะแต่ว่า เทคนิคสำคัญอีหลีเนาะครับมันบ่อยู่ที่การแต่การซื้อเนาะครับกับพื้นที่การเลี้ยงหรือว่าจังใดเนาะกับการดูแลเนาะครับเนาะมันก็พอศึกษาได้ แต่เทคนิคไอ้ที่ว่าสำคัญนี่คืออิหยังล่ะคือการขายพี่น้องนะครับ หลายคนเนาะครับซื้อเป็นนะครับเลี้ยงก็เก่งอันนั้นอันนี้ก็เริ่มเป็นเนาะครับเนาะมันฝึกได้เนาะครับเนาะแต่ว่า ตัดสินใจสิขายนี่มันยากเนาะครับยิ่ง งัวตัวน้อยๆเนาะครับ5-6 เดือนเนาะครับ ผมแต่กี้ผมเคยตั้งแต่สมัยที่มันบ่ทันไอ้โลกโซเชียลมันบ่ทันปานใดเนาะมันเป็นยุคหนังสือเนาะครับผมเคยอ่านหนังสือ ที่ว่าออกมาได้มื้อนึงเขามาซื้อขายเลยก็มีเนาะครับเนาะที่เป็นพวกงัวหูยาวเนาะครับเนาะ1 วันเนี่ยนะ1 วัน 1 ล้านเนาะครับเนาะ ซึ่ง <laughs> อันบางคนก็โอ้ยเสียดายอยู่อันนั้นอันนี้หรือว่าจังนั้นจังซี่เนาะครับก็อาจจะบ่ขายก็ได้เนาะครับก็อาจจะพลาดเลยเนาะครับเพราะว่า มื้อหลังมามันอาจจะมีอีกตัวอื่นที่มันออกมาแล้วมันงามกว่าตัวนั้นอีกก็ได้นะครับเขาอาจจะได้ขายขึ้นตัวนี้ก็ ซึ่งเขาตัดสินใจขายเนาะครับเนาะนี่คือการ นี่แหละเทคนิคสำคัญคือการขายเนาะครับ ชาวบ้านเฮาส่วนมากที่หันลูกออกมางามๆตัวใดแบบบ่เคยพ้อเนาะก็ว่ามันงามนี่ ก็สิแพงไว้เลยเนาะครับก็สิบ่ขาย เพิ่นว่า งัวตัวนี้จังได๋ก็บ่ขายเพิ่นว่าเนาะครับซึ่งสิขายอยู่ขายตัวอื่นอันนั้นยามนายฮ้อยเข้ามาจังซี่เพิ่นก็นั่นตัวนั้นสิขายอยู่เขาก็กดราคา เมื่อเขากดราคาเพิ่นก็บ่ขายเด้อบาดเพิ่นว่าเขากดแฮงจังซั่นจังซี่เนาะครับจริงๆแล้วผมก็เคยบอกเคยลงคลิปอยู่เนาะเกี่ยวกับว่า เลี้ยงงัวแบบใดที่ว่าภูมิใจแต่บ่ได้เงินก็คือ บางคนก็ ไปยึดกับว่างัวตัวนั้นตัวนี้มันคือตัวนั้นตัวนี้อยู่ใน YouTube ว่าเขาราคาเท่านั้นเท่านี้ของเจ้าของก็งามก่อนมันต้องได้ราคาหลายกว่านั้นจังซั่นจังซี่เนาะครับเนาะ มันก็เลยกลายเป็นว่างัวเฮานี่ มันก็เลยบ่ได้ขายอยู่ต่อไปเขามาให้ราคาอาจจะต่ำก่อนอันนั้นนี่ก็บ่ขายกันเนาะครับเนาะก็หรือว่าคนข้างๆบ้านหรือว่าทางอื่นมาพ้อก็มาเว้ามาย่องกัน ก็ บ่ขายเนาะครับก็สิว่าอุ้ยงัวเจ้าของมันดีจังซั่นจังซี่เนาะครับเนาะมันก็เลยกลายเป็นเฮาบ่ได้ขายเนาะครับเนาะจริงๆแล้วมันก็ มันก็บ่ได้ไอ้หยังวะราคาที่เขาให้กันใน YouTube อิหยังซั่นมันก็อาจจะบ่แม่นจังซั่นอีหลีเนาะครับหรือว่าเขาฮ้อง แต่แค่เขาฮ้องซื่อๆเนาะครับยามเขาซื้อขายกันอีหลีก็อาจจะลดลงมาเป็นหมื่นจังซั่นจังซี่เนาะครับเนาะมันก็อาจจะ เป็นแนวนี้เนาะครับเฮาก็อาจจะผิดพลาดก็ได้เนาะครับคันเฮาไปยึดติดกับตัวนั้นเนาะครับเนาะก็ แต่จริงๆแล้วก็คืออยากให้ตั้งราคาเนาะครับตั้งราคาทุกตัวเลยเนาะครับงัวน่ะอยู่ในคอกอะ ยามเขาเข้ามาก็เว้าราคาแต่ว่าเฮาก็ต้องอิงตามตลาดนำเนาะครับอิงตามตลาดก็บ่แม่นว่า ตลาดเขางัวเขาตกลงมาบักอย่างแฮงเฮายังไปอยู่ดาวเดียวอยู่ฟ้าอยู่ <laughs> เทิงฟ้าจังซี่มันก็บ่ได้เนาะครับ ผู้เขาเอาไปเขาเอาไปบ่ได้เขาก็บ่เอาเนาะครับเนาะ ก็นี่คือเทคนิคการไอ้ เลี้ยงงัวให้รอดสำคัญเลยก็คือการขายเนาะครับ ซึ่ง เคยมีคำหยังล่ะที่เพิ่นเขียนลงหนังสือที่ผมเข้ามาเลี้ยงงัวใหม่ๆเนาะช่วงปี49เนาะเพิ่นว่า เฮาเลี้ยงงัวให้เฮาฮักมันเนาะครับแต่ว่าหันเฮามีคนมาฮักมาขอซื้อให้เฮาซังมันเลยเพิ่นว่า นี่แหละเพิ่นว่าเทคนิคตัวนี้ หันเฮ็ดได้ก็ได้เนาะครับผมเคยขาย ช่วงปี51หรือ52นี่แหละ ลูกสาวผมให้อยู่2มื้อ3มื้อนะครับไอ้ลูกสาวไอ้คนน้อยผมคุณแพทย์น่ะ เพิ่น ผมขายงัวตอน6เดือนเนาะครับอายุเขา6เดือนเนาะครับงัวตัวผู้ เขาให้เกินราคาแบบจังได๋ล่ะสมมุติราคาเนื้ออยู่ 3-4 หมื่นไอ้2ไอ้3 3-4 พันเนาะครับเพราะมันเป็นงัวน้อย ปี51 52น่ะงัวราคามันตกเลยครับช่วงนั้นเป็นยุคไอ้ฟองสบู่แตกคือกันเป็นยุคงัวหูยาวไอ้บอยอุบล มันเป็นไอ้ ฟองสบู่แตกเนาะครับงัวหลายแฮงคือกันเนาะครับแต่ว่าก็บ่ขนาด ซุมื้อนี้เนาะครับเนาะ แต่ก็แม่ลูกนี่แม่ไทยมันนี่แม่งามๆเลยเนาะครับแม่ลูกนี่ 8,000 9,000 เนาะครับ แต่ว่างัวตัวนั้นเขาให้ 10,000 เนาะครับผมขายเลยนะครับซึ่งแม่น 7-8 พันผมก็สิขายถ้าเขาให้หมื่นเนาะครับมันก็เกินเนาะครับผมก็ต้องขายเนาะครับ แม่นฮักปานใดก็ต้องขายสำหรับงัวแต่มันก็งามอยู่เนาะครับเป็นลูกอิหยังอะ ลูกแบล็กวาเลนไทน์เนาะครับเป็นงัวดำแต่ออกมาขาวเนาะครับเพราะแม่เขาขาว แม่เขาเป็นลูก ยิ่งใหญ่นะครับ แม่ขาวเนาะครับ ลูกออกมาก็ขาวคือแม่เนาะครับแต่ว่ามันยางมันยกมันงามเนาะครับหูก็ เลือดไอ้งัวเลือด75เนาะครับงัวหูเลือด75แต่ว่ามันงามยางไปนำทงนี่มันเด่นเลยวันต่อไปเนาะครับนายฮ้อยเขามัก เขาก็เลยมาขอซื้อนะครับผมก็ขายเลยนะครับ <laughs> นั่นก็คือเทคนิคเนาะครับเทคนิคตัวนี้แหละเนาะครับที่ว่าอยากให้พ่อพี่น้องผู้ที่เลี้ยงงัวเนาะครับคือฟาร์มใหญ่เขาบางคนเขาก็บ่ได้บอกให้เฮาฟังเด้เป็นหยังฟาร์มใหญ่เขาคือจังอยู่ได้เนาะครับก็จังซี่ล่ะ เขาขายทุกโตทุกวัยเนาะครับ ออกมามื้อนึงเขาก็ขายเนาะครับแต่ว่าบางเทื่อเขาก็เลี้ยงไว้ก่อน เจ้ามัดจำไว้จังซั่นจังซี่เนาะครับเนาะอีก6เดือนก็จังค่อยมาจับไปหรือว่าเอาไปเลยก็ได้บางคนก็เขาก็เอาแม่ไปนำเนาะครับเอาแม่ไปเลี้ยงก่อนแล้วก็คืนแม่กันเนาะครับเขาค่อยเขาได้เงินไว้ก่อนมันต่อไป เนี่ยเขาคือไอ้เฮ็ดแบบนี้เนาะครับเขาก็เลยอยู่ได้เนาะครับเขาก็เลยรอดเนาะครับเลี้ยงงัวนี่คือต้องขายนำ เฮาซื้อเป็นเลี้ยงเป็นนะครับ เฮาก็ต้องขายให้มันเป็นนะครับก็คือ ขายตอนเป็นจั่งใดล่ะ คือตอนเขามาขอซื้อนั่นล่ะก็ให้ขายเนาะครับ หันเฮาไปบอกให้เขามาซื้อนั่น มันตกเนาะครับ ราคานี่เขากดซ้ำ <laughs> นี่เลยเนาะครับเนาะ มันบ่ได้เนาะครับ หันมาซื้องัวข่อยแน่นี่ ข่อยอยากขาย เขาฮู้ว่าเฮาฮ้อนเงินเนาะครับ หรือว่านี่ๆ มาเอาตัวนี้ออกไปนี่ เขาสิฮู้เลยว่า เอ้ย งัวตัวนี้มีปัญหาแท้ นายฮ้อยเขาก็กดเลยเนาะครับ ตัวนี้ก็คือบ่ได้เนาะครับ พี่น้องก็เอา เราลองเอาไปคิดเบิ่งเนาะครับ ว่ามันสิแม่นคือคำผมว่าบ่เนาะครับ ก็คือว่าเนาะครับ ผู้ใดฮักก็ฮักเลยเนาะครับ เลี้ยงงัวนี่ต้องฮักมันนั่นแหละ ถูกต้อง แต่ว่าหากมีคนมาซื้อ เขาฮักนำเฮาคือกัน เพราะว่ามันงามเนาะครับ เฮาก็ต้องสร้างแล้วก็เอาเงินนำเขาเนาะครับเนาะ ซึ่งแต่ก่อนผมสิขายจั่งซี้เลยเนาะครับ 7-8 เดือนผมขายเลย 30,000 40,000 เนาะครับ ผมขายหลายโตแฮงเนาะครับ มันก็เลยกลายเป็นว่า มันก็พออยู่ได้เนาะครับ หันเฮาบ่ขายนี่ <laughs> ถือว่ามันผิดพลาดเนาะครับเนาะ ซุมื้อนี้ก็คือว่าแล้ว บางคนก็ว่างัวเจ้าของงามอยู่ผู้เดียวก็บ่แม่นเด้พี่น้อง จั่งงัวหูยาวนี่ บางคนว่า โอ้ ของกูสุดยอดแล้ว งามจั่งซี้ บ่มีผู้ใดเนาะ งัวมันออกซุมื้อเนาะครับ งัวนี่ที่เขาผสมไว้นี่ มันออกไล่ๆกันมาเลย บางเทื่อโตที่เก่งกว่าเฮารอสิออกอยู่มื้ออื่นมื้อฮือนี่ก็มีเนาะครับ มันก็เลยเป็นไอ้หยังล่ะ หันเฮาบ่ขายนี่มันก็ผิดพลาดได้เนาะครับเนาะ เอ้า อุ้ย เอาไปมากก็สิยาวเนาะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เอ้า ก็เอาประมาณนี้นะครับ เล็กๆน้อยๆเนาะครับ เพื่อไอ้หยังอะ ฝากพี่ฝากน้องผู้ติดตามช่องเนาะครับ เกี่ยวกับการเทคนิคการเลี้ยงงัวเนาะครับ เฮ็ดให้มันรอดเนาะครับ ก็คือนั่นล่ะ ก็คือการขายเนาะครับ ให้ตั้งราคานำ แล้วก็มีคนมาฮัก เฮาก็ต้องสั่งเขาเลย ขายเลยเนาะครับเนาะ ก็เอา ขอบคุณที่รับชมเนาะครับ หากมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ หรือว่ากดแชร์ หรือว่ากดติดตามให้นำ สำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่เนาะครับ เป็นกำลังใจกับผู้เฮ็ดคลิป คลิปนี้ก็ประมาณนี้ สวัสดีครับ